เราเตี้ยงรุมไม่ได้ จับแล้วกันนะมา คือนู่นความกูนั่นนู่นนะ คือตมนี่มันกินเฉยๆก็ไม่ว่าแต่ก็กลัวว่าเด็กมันที่ทำซี่คูณรอย แล้วเด็กมันวิ่งมาพลัดแต่ไปทำเท้าโอ้มาเข้าใจไหมเป็ดนั้นเว้นจี้อยู่ในหนังนะ คือไม่ใช่ทำไอ้วิ่งหมายพลัด ซี่คูณรอยในที่นี้ไม่ถึงว่าตมตม ไอ้ได้ก็ตมตม ตมตมนี่ ตมใจเด้อใจรถไฟ โอ้เห็นแม่ว่างตั้งพุง แต่ว่าดีมันเนี่ยบอกกินตำตำใจรถไฟ สวยเวลาตัดยางอยากกินถึงมันต้องจัดเจียง เดินไฟแลบตั้งรูดื้อแปลมแปลมแปลมลอดลอดจอดลอดจอด ไอ้รถเหลืองไอ้ไร อัน ไอ้ร้อย ไอ้ร้อยคอย ไอ้ร้อยตัวจับก็คอยมือกีตาร์ ดังว่ากระจายข้าวบ้านผู้ใหญ่กู นั่นเนอะเจอรุ่นไหนรักกันดังแก่ตาย หาดูตกใจหมวยเงียบไม่ได้ตัวรับดังสิ ยกจูกลองได้รุ่นน้อยกันดังไอ้ตาย ร้อย ทีนี้มึงเข้าใจกูนะนู่นนะว่าถมนั้นกินเฉยๆได้แต่ก็กลัวว่ามันนี่เป็นอันตรายแต่จะถมแต่ร้อย มาเกี่ยว ไอ้นี่มันพิษเตะจื้อจน ซอยเด็กมันตมปล่อยได้ปล่อยตู้ไปออกข้าว เด็กตอนน้ำต้มไม่ดังที่จูออกข้าวไอ้เตือนขึ้นใจอ่ะ มีการจับน้ำต้มได้ที่3จังหวัดภาคใต้พบหม้อหนึ่งลูกใบกระต้มครึ่งจอบยาเอ้ย2ลัง ยากันยุงตอนนั้นตอนนี้เป็นนั้นวัยรุ่นกลุ่มนั้นแต่ก็ไปบอกว่าใช่ได้กี่อย่างแล้วมันต้มเลย ไปแนะนำอยู่เมื่อไรกันชิมาอัน แต่เด็กมันนี่ไม่ต้มเพื่อ จึงไอ้ก้าวกับมันจมการโจรกรรมรถพี่น้องกับข้ามแม่น้ำโขงสามารถลักได้ภายใน2 นาทีเดี๋ยวผมจะจำลองภาพไปดูนะครับต่อสายตรงนี้นะครับเอาไขควงมาเขี่ยตรงนั้นแป๊บเดียวหาหามไปได้เลย ให้โยดไรแกเด็กกลางบ้านเราไม่ลักรถปูนไปยำน้ำ แน่จากนั้น ทีนี้ชื่อมันต้องให้ชัดเจนนั่นเนอะ คุณแรกงานกวางนี่เป็นเรื่องที่แน่นอนชื่อวัฒนธรรมคือหนังตะลุงมโนราคนจะมีตัวตัดมีอินเทอร์เน็ตมีวิทยุหนังตะลุงโนราเคยเป็นชื่อให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายคนที่ไม่ชอบหนังตะลุงมโนราก็ลองน้องๆปีๆก็ตามแต่คนที่ได้ไม่ได้เลยอย่าลบลู่ดูถูก คนลบลู่ที่หลักปาวัฒนธรรมภาคเราถือว่าคนผู้นั้นไม่รักมาตุภูมิแผ่นดินเกิดบรรพบุรุษจะต้องเชื่อใจวิญญาณจะต้องเชื่อใจว่าลูกหลานเมนคุณค่านั่นเด้อเราไม่ชอบเราไม่แน่ไม่ว่าเราอย่าไปได้อย่าไปดูถูกพี่น้องของตรงนี้เราสำคัญผมตามเวลาแม่เท้าค่ายอยากค่ายหรือเราค่ายนี่เราไปโต๊ะอะไรสักอย่างเราบนครูหม้อล็อกมันได้ไหม มันต้องครูหมอหนังครูหมอโนราหรอกคนใต้ ไม่รักไม่ชอบไม่ว่าแต่อย่าจะนั้นนะ ที่นะ ไม่ปังมัวกู น้องจี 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 น้องจีคนเดียวของพี่เอ้ย ยิ้มได้เว้ยฤๅษี จีได้ตึงกินตึงน้องจี ตอนนี้ละฤๅษีก็ยิ้ม กูมันจีพอดี จีแล้วว่าจีไม่จีบ อ๋อ จีบแล้วว่าจีบไม่จีบ มัวกัน มัวกันนะมัวกัน วันนี้อยากได้แม่จีไม่เคียงข้างนอนกุด กุดตะละลุดตุดกุด กุดตะลุดตุดตุด ตุด เอ๊ะ ได้ฤๅษีด้วยเว้ย เขินจ้ะ ร้องเพลงกันว่าจ้ะ แลดู แดงแปลบ